ถึงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ เว็บไซต์ Beastunbox ดอท คอม นะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าที่เข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมีการให้กด โค้ดอะไรบางอย่างนะครับเพื่อลดเปอร์เซ็นต์นะครับผมอันนี้เป็นส่วนใหญ่ที่เขาทำกันนะ พี่จะอธิบายให้ฟังเลยมันคืออะไรมันคือการ affiliate system ก็คือ เหมือนกับการที่เรากดไปเพื่อจะหากลุ่มลูกค้าเพิ่มเติมแล้วคนที่ได้กดโค้ดของเราไปเนี่ยก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์ส่วนลดส่วนเราก็ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับผมอันนี้เป็นประมาณนี้เลยอันนี้พี่เติมไปเก้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับผม โดยการใช้ PayPal นะรูปแบบ PayPal ก็คือครับผมต่อกันเลยดีกว่า พี่ย้ำเตือนทุกครั้งนะครับผมว่าอันนี้มันเป็นการสุ่มนะซึ่งเรา อาจจะได้ของดีหรือของไม่ดีก็แล้วแต่มันเป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนกันนะครับผม เราก็พยายามหากล่องที่เรารู้สึกว่าเราชอบที่สุดนะครับผมและกล่องที่เรารู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วก็เลือกมันไปนะครับผม หลายครั้งหลายคราจะบอกเสมอเลยว่า ถ้าเราไม่มีรายได้นะครับผมเราอย่าขโมยเงินพ่อเงินแม่มาเล่นนะครับผมวันนี้ <laughs> ย้ำเตือนนะจากพี่นะครับผมโอเคเรามาลองดูกันเลยดีกว่าเปิดกล่องกันเลย คือต้องบอกกันนิดนึงนะครับว่าพี่เนี่ยจะเน้นกล่องไปทาง ของอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมจะไม่ค่อยชอบกล่องที่เรียกว่า กล่องรองเท้ากล่อง Yeezy กล่องไนกี้อะไรพวกนี้นะครับพี่ไม่ได้เน้นแนวแฟชั่นแฟชั่นเท่าไหร่นะครับผม ยิ่งกล่องมีมูลค่ามากเท่าไหร่นะครับผมของในกล่องก็จะยิ่งคุ้มค่ามากขึ้นเท่านั้นนะอันนี้ บอกให้รับรู้ไว้แต่ ถ้าเราเล่นเอา เล่นเอามันนะครับผมก็จะจะมี popular ครับกล่องที่ราคาไม่แพงมากอยู่นะครับผมเช่นกล่องพวกนี้นะครับผมถ้ากล่องแบบนี้ก็จะเปิดได้หลายครั้งอยู่นะ เรามาลองกล่องที่เราเน้นไม่แพงมากดีกว่าเพราะว่า มันตังไม่ตังไม่เยอะครับตังไม่เยอะเหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผม ยังไงก็ ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจพี่ได้นะครับผม เผื่อวันหนึ่งได้ของดีนะครับจะเอามาแจกนะจ๊ะ กิ๊ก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  โอเคครับผมกล่องนี้มีอะไรบ้างเราจะเห็นถึงความเฉลี่ยของความขยะของกล่องนะครับผมก็จะมีคอมพิวเตอร์ gaming gear หูฟังนะครับ headphone ที่ราคาสองร้อยหกสิบดอลลาร์ซึ่งราคารู้สึกมันจะแพงกว่าราคาจริงด้วยผมว่า แล้วก็มี รองเท้านะครับผมกับของเล่นนะครับของเล่นของเล่นของเล่นนะครับผม ซึ่งเราจะกดเล่นยังไงเรากด unbox ไปเลยครับผม แรนดอมปุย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 ก็อย่าไปหวังอะไรมากนะครับผมมันจะได้ของดีของเด่นของดังอะไรนะครับผมเพราะมันจะไม่ไม่มีทางที่เราจะ ไม่มีทางที่เขาจะให้เราง่ายๆแน่นอนนะครับผม ได้กล่องเลนส์มา เราสามารถที่มันมีสามอย่างนะครับผมที่ถ้าไอ้นี่ได้คือเราขายทิ้งไปนะครับเก็บไว้แล้วก็ ship now คือขนส่งมานะครับผมเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ กิ้ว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  มีหลายคนบอกว่ามันคือการพนันครับใช่ถูกต้องครับผมอันนี้คือการพนันตัวหนึ่งเลยครับที่บอกอย่างชัดเจนนะครับผมว่ามันคือการพนันนะครับผม แล้วคนบอกเปอร์เซ็นต์ที่จะได้คือเท่าไหร่ครับพี่ เอ่อเปอร์เซ็นต์ที่ได้ก็ถ้าของมีอยู่ไอ้นี่สิบอย่างก็เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อาจจะประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง นะครับผมมาดูให้มันดูลุ้นไปงั้นแหละครับผมว่าจะได้จริงๆแล้วโอกาสได้น้อยครับไม่ ไม่ได้มีโอกาสได้เยอะขนาดนั้นครับผม แต่ในเมื่อเราลองแล้วเราก็จะลองให้ถึงที่สุดนะครับผมเก้าร้อยกว่าบาทนะครับผม หลายคนลองเป็นหมื่นนะ ซึ่งต้องยอมรับว่าหลายคนเนี่ยก็จะมีปัจจัยในการเล่นที่แบบแตกต่างกันไปนะครับผมอันนี้พี่ไม่สามารถก้าวล่วงกันได้นะครับผม เหลือยี่สิบแล้ว เราก็เล่นไปเรื่อยๆครับผม การเล่นพวกนี้นะครับบอกย้ำย้ำเตือนเลยนะว่า โอกาสขยะเยอะกว่าโอกาสได้นะครับผม คือของรางวัลมันสูงก็จริงแต่โอกาสได้ขยะนี่มันเยอะกว่าเยอะมากเลยนะครับผมมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยโอกาสแบบ ได้แบบ เท่าต่อเท่านะครับผมเป็นไปไม่ได้นะครับ เล่นเอาสนุกครับเล่นเอามันครับผม เล่นแบบเดือนละครั้งอย่างเงี้ยครับ พอเป็นพิธี ตรงฝั่งเนี้ยครับฝั่งด้านขวาเนี่ยที่คุณเห็นนะครับผมก็คือคนที่ได้รางวัลนะครับเขาจะเอามาโชว์แหละครับผมว่าคนที่ได้รางวัลมีอะไรบ้างนะครับผมแต่เขาจะไม่โชว์เด็ดขาดเลยครับคนที่ไม่ได้รางวัลนะครับผมโอ้โห มันก็จะเป็นเรื่องที่แบบแน่นอนนะว่าเฮ้ยไม่ได้รางวัลจะโชว์ทำไมวะถูกปะล่ะเออจริงปะล่ะ แรนดอมกล่องไปประมาณห้านาทีนะครับผมโอกาสได้เนี่ยก็แบบนะฮะ มันจะมีแบบให้เราลุ้นแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับว่าเฮ้ยเราคุณจะคุณจะได้แล้วอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงนะคุณจะได้แล้ว ซึ่งพูดตรงๆครับว่ายากครับยากใครมันจะไปได้ง่ายขนาดนั้นจริงไหมล่ะบ้าบอ เห็นป่ะมันจะเลื่อนมันจะเลื่อนให้เราไปอีกนิดนึงนะครับผมที่เขาบอกเป็นโปรเป็นโปรแกรมนะครับจริงๆมันเป็นโปรแกรมจริงนั่นแหละแต่เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะถูก fix ตายตัวนะเราไม่รู้ว่าคนที่ทำโปรแกรมเนี่ยมัน fix ขนาดไหนนะครับผมว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะครับผม โอกาสที่แบบว่าเก้าร้อยกว่าบาทจะได้แบบราคาของเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยยากครับยาก แล้วเมื่อเราไปเช็คของนะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็เราก็โดนแดกกันแบบเมามันนะครับผม ปั๊บ เราจะไปดูของของเรายังไงนะครับผมกดไปที่ตัวนี้นะครับผม แล้วเราก็ไปดูนะครับผมว่า ของที่เราได้นั้น อยู่ตรงไหนนะครับผมก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับผม เราสามารถขายได้เลยนะครับผมขายได้ทั้งหมดเลยก็ขายไป เพราะเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับจริงไหมล่ะจ๊ะ พอขายเสร็จปุ๊บเราก็รอโหลดนิดนึงนะครับผมแล้วยอดเงินก็จะเข้าไปในบัญชีนะครับเราสามารถจะถอนบัญชีได้นะถอนได้นะครับผมแต่เอาพูดตรงตามตรงอะโอกาสได้มันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นอะเนาะ โอเค เรามาดูกล่องที่แบบมูลค่าสูงๆหน่อยดีกว่าไหม เอาแบบ เก้าจุดห้าเจ็ด ไปเลยเนาะ สิบ เอ่อ สิบจุด สิบจุดสี่ เทคบ็อกไปเลยแล้วกัน ที่คนเล่นกันหลายคนนะครับแล้วได้แบบว่าเฮ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นี่ได้นู่นคือเราต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่า เอ่อ YouTube อะมันเป็นมายาคติอย่างหนึ่งนะเว้ยคือคุณแม่งไม่ได้แบบจะได้แบบง่ายๆขนาดนั้นหรอกเชื่อผมดิ อันนี้ต่ำสุดเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้ต่ำสุดคือสายชาร์จนะครับผมโอ้โหเอามาลองมาลองมาลอง เสียไปสิบดอลลาร์นะครับหรือก็คือสามร้อยกว่าบาทนะครับเพื่อจะเปิดกล่องนะครับผม คือผมบอกย้ำเตือนหลายครั้งนะว่าทุกคนนะมีมีสิทธิ์ที่จะเล่นนะไม่ได้ไม่ได้ห้ามว่าห้ามเล่นนะครับผมแต่แน่นอนว่าผมย้ำเตือนทุกครั้งเลยว่า <laughs> หนึ่งดอลลาร์ไอชิเป่ง นะครับผม ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกอะว่า ไม่ได้มีใครที่จะได้มาโดยง่ายนะครับผมโอเคครับผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเผื่อพี่จะได้เอามาลงเล่นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอ้โหพระเจ้าเอาเอา อ่าฮะ คนเราเนี่ยนะเสียเงินเก้าร้อยบาทไปกับอะไรที่แบบไร้สาระเพื่อที่ให้คนอื่นได้รับรู้เนี่ยเพราะว่าเป็นอะไรที่มีค่าเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้อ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  เราใส่โค้ดของเราได้นะครับเคลียร์โค้ดไว้ อืม pmp set โอเคจ้าถ้าใครจะมาลองเล่นดูนะครับผมกดโค้ดพี่ไปด้วยนะครับตอนที่โอนตังนะ โอเคจ้าแค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่นะครับรักนะครับทุกคนครับ